สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจวก็มาดำนาอีกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าหลังจากที่ว่าดำนามาได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะเฮาก็ยังดำนาอีกแล้วคือเก่ายังบ่แล้วจ้ะเพราะว่ายังเหลืออีกหลายไร่เลยเฮาใช้เวลานานในการแบบดำไร่ดำนาเนาะเดือนกว่าก็ยังบ่แล้วซ้ำประมาณเดือนหนึ่งแหละสาวเจวดำนี่ก็วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะจ้ะก็อยู่บ้านนอกบ้านในบ้านนานี่แหละ เราก็เลยแบบใส่คนนะแบบใส่แบบทุกอย่างแบบไถเองเฮ็ดเองทุกอย่างเนาะจะบ่ได้ใส่เครื่องจักรเครื่องเพียงแบบเหมือนแบบตามแบบทุ่งนาเวลาก็เฮ็ดแบบนากว้างๆกันเนาะก็สิใส่แบบรถไถไถเองประมาณนี้จ้ะก็เลยแบบใช้เวลานานมันเลยช้าจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ <laughs> หลังจากที่สาวเจวกับพ่อแม่ได้ลกกาดำนาเองตลอดมื้อนี้เราได้คนมาลกกาให้แล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวสาวเจียวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าได้ไผมาโลกะให้มื้อนี้ก็ถือว่าเราสิได้แบบดำหน้าไปเลยเด้อจ้ะจะได้แบบบ่ยากเนาะอันนี้ก็ยากน้ำกาดำหน้ายังบ่แล้วก็ยากน้ำกาอีก คนโลกะเฮาก็ประมาณคนสองคนเองได้เลยจ้ะค่ะนี่แหละจ้ะทุกคนคนโลกะเฮา <laughs> แต่คนมาโลกาเรียบร้อยแล้วเนาะจะนายบ่บ่ยากในการโลกาเนี่ยอันนี้เพิ่นโลกาเอาไว้เลยทุกคนจ้ะพาหลานเพิ่นมาอ่าทุกคนเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะว่าเพิ่นซื้อหยังแล้วยังเล็กๆน้อยๆซ้ำยังมาโลกาได้จังได้ว่าเพิ่นสิได้ประมาณจักหมัดพี่น้องพี่น้อง <laughs> เพิ่นอายกล้องหรือจังใดนี่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนต่อไปเนาะว่าผู้นี้เพิ่นก็สิอายแห้งจ้ะเบิ่งแล้วคือแบบถามว่าเงยหน้าขึ้นมาแนมเอาเลย <laughs> เอามาสัมภาษณ์คนนี้กัน คนนี้ที่อายกล้องวะเนาะไอ้หล่าซื้อหยัง
ชื่อพลอย
หยังนะ
ชื่อพลอย
คิดว่ามาโลกามันในที่ไหนจักหมัด
จักเด้ได้ส่ำใดก็เอา
ได้สำได้ก็เอาเพิ่นว่าอีหล่าอายุจักปีล่ะ
ประมาณสิบสาม
สิบสามทุกคนโอ้สิบสามมาโลกา มารับจ้างโลกาเนาะมัดละสองพันทุกคนนี่เขาโลก อันนี้ไปเนี่ยโลกได้หลายทีแล้วบ่นี่
อืม
เพื่อสิอายกล้องเนี่ยเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นยังบ่นั่นอันนี้เพิ่นเป็นพี่น้องกันเด้อจ้ะทุกคนสองคน อันนี้แม่คุณเพิ่นนั่นก็คือยายเพิ่นนั่นเองจ้ะทุกคน นี่เพิ่นมารับจ้างนั่นโลกกาเนาะเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นเลยแบบมาหารับจ้างโลกกาเพื่อเอาเงินแบบไปใส่จ่ายในครอบครัวเพิ่นเนาะยังน้อยๆอยู่นะทุกคนถามเพิ่นเพิ่นอายกล้องเนาะว่าก็คอยบ่ฮู้ว่าพ่อแม่พี่น้องสิได้ยินเสียงหรือบ่เนาะจ้ะมีหลานเพิ่นมานำเพิ่นพู้นอยู่พู้นอันนั้นหลานเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะเพิ่นเลยแบบลงมาโลกกาให้นำบ่ได้ให้บ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาแบบวิถีชีวิตบ้านเฮาอ่ะเด็กๆน้อยๆก็เป็นเวียกเป็นงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดแล้วจ้ะอันนี้มาหยังนี่อันนี้มานั่นรับจ้างเนี่ยแม่คุณมารับจ้างนี่มันมักหลามาหยัง
มาลิ้น
มานี่ทุกคนด้วยความแบบอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็บ่มีคนแบบเบิ่งเบิ่งเพิ่นเนาะเพราะว่าก็ยังเล็กยังน้อยอยู่เฮือนอยู่ซ่านปล่อยอยู่ผู้เดียวก็สิบ่ค่อยดีเนาะตอนเที่ยงนี่อยากกินไอ้นั่นไอติมหรือว่ากะแลมบ่เดี๋ยวเอื้อยสิเลี้ยง
ไอติม
ไอติม
อืม
อยากกินบ่
อยาก
เดี๋ยวเอื้อยสิไปซื้อให้ไปกับเอื้อยบ่
อืมให้คุณไหวไป
เดี๋ยวคนบ่ให้ไปทุกคนอันนั้นพวกขี้ดื้อๆได้สะอันนี้อันนี้ลูกหมูซาเจลเองจ้ะ <laughs> เด็กน้อยเพิ่นก็อายกล้องเนาะถามเพิ่นก็บ่ค่อยตอบเฮาดอก <laughs> เพิ่นยังแบบอายประมาณนี้จ้ะแดดบ่ค่อยออกปานใดอ่ะสิแบบบ่แดดแห้งปานใดนะมื้อนี้ห่มอยู่จ้ะเจ้าเจียวลงมาดำไม้ดำหน้านะเดี๋ยวจะทันอะไรแล้วซ้ำนี่ทางนี้พออึ๊บเดี๋ยวเช้าเจียวก็ขึ้นมาเอาน้ำจากเที่ยงเนาะไปให้เพื่อไปไว้ให้คนโลกากินเนาะจ้ะเพื่อสิได้คนโลกาเนาะฮอดยามดำไร่ดำนาก็คนเขาก็ค่าเวียกค่างานเขาอยู่ค่าดำนาเขานั่นล่ะจ้ะก็เลยแบบเขาก็ยังบ่ว่างมาโลกให้เฮาเนาะถ้าได้หลายก็คือสิดีแต่ว่าเวลายายเพิ่นไปรับจ้างโลกะบ่อนไหนเพิ่นก็ไปนำนะจ๊ะนี่หลานเพิ่นสองคนเพิ่นก็สิเอาหลานเพิ่นไปนำเพราะว่าหลานเพิ่นก็ไปหารับจ้างโลกะคือกันโลกะดำนาบ่นี่ไปได้ทุกคนจ้ะอ่ากะเพิ่นก็บ่ได้ถือหมวกถือหยังเพิ่นก็บ่มีหมวกที่สิใส่หรือกุบหยังใส่เนาะ แต่ก็ยังดีแน่มื้อนี้บ่แดดแห้ง ถ้าแดดแห้งแล้วป้าแบบ โตแบบนั้นเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ หมวกก็บ่ใส่นี่โอ้ยเป็นสาวเจ้วบ่ไหวแห้งอีหลีจ้ะมื้อนี้มันมืดครึ้มแดดบ่มีจ้ะ ก็เลยแบบตีแน่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกรินบ่อยบ่อยแทบคุมื้อจ้ะ บ่ตกรินก็พอแบบ มืดครึ้มพอบ่ให้แดดเนาะก็ดีเนี่ยจะดำไร่ดำนาเฮ็ดเวียกจะได้บ่เมื่อยแห้ง ดำได้หลายไร่แล้วจ้ะมาถึงครึ่งหนึ่งแล้ว ไร่นาตะกะเราก็ ประมาณนี้จ้ะ เราก็ได้เวลาดำไร่ดำนาเราแล้ว <laughs> พอดำคือกันจ้ะเราก็ได้ หลังจากที่เราพักเที่ยงเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเราก็ได้เข้าไปในบ้านหาซื้อของเย็นๆเป็นกะแล่มกะแล่มหาเองบ้านเรา บ้านสาวเจ้วก็เอิ้นว่ากะแล่มหาเองเขาเฮ็ดเองนี่แหละจ้ะที่สาวเจ้วซื้อมากิน ให้คนละอันเนาะเพราะอากาศมัน ร้อนแน่ก็ให้แบบเด็กน้อยเขากินจ้ะ ไปเดี๋ยวให้เข้ากัน สาวเจ้วก็สิลงดำนาต่อนี่แหละจ้ะ เขาลกกาอยู่ เพื่ออากาศร้อนก็กินหยังเย็นๆจะได้แบบชื่นใจเนี่ยเนาะ คนลกกะก็ได้หลายเลยทุกคน
ขอบใจเด้อ
เจ้า
ฉันว่าเราสิได้กินกระเล็ม
<laughs> เมื่อก่อนแล้วเนาะพูนน่ะบ่ได้กินแล้ว เดี๋ยวเราก็มานั่งกินกะแลมคือกันเนาะผัก ผักกินหยังเย็นๆกันแล้วค่อยลงดำนาต่อจ้ะ แต่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจ้วเด้อจ้ะสวัสดีสบายดีจ้า